สวัสดีครับผมชื่อชีครับผมจะ มาทำพาสต้า red smoothie ครับ ใส่พาสต้าลงไปน้ำที่เดือดแล้ว โอเค ลงไปแล้ว อ้ายตกพื้นแล้ว ตกพื้นแล้วก็ตกมาลงมาในนี้ด้วย พอสุกแล้วตักไปใส่น้ำเย็น ต่อไปเราจะมาทำทู red smoothie กันครับ เริ่มจากใส่ซอส red smoothie ลงไปในกระทะ
ครับ ใส่เลย
ใส่ซอสพาสต้า ลงไปใน กระทะ
ไหน
ว้าย ร้อนมากเลยเท
เอาใส่อะไรต่อครับ
กัน หมูสับ
ใส่เลย
ได้
หมดเลยครับ
โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ไข่
เอาใหม่เนี่ย
โอเค ข้าวหลิว
อืม
มันไม่แตกอะมันแข็งแรงอะ มันตีให้ไข่มันเตะหูไข่มันแข็งแรงอะครับแม่ แม่ครับไข่มันแข็งแรงครับ โอเคคน คนคนคนโอเคลงไปหมดเลย
เทลงไปหมดเลย
โอ้ พาสต้าลงไปเลย
ว้าว
ว้าวน่ากินมากเลยค่ะแม่